นี่ครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ในส่วนของแอปนี้ ไวมากนะครับ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะฮะ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินในส่วนของแอปใหม่นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมาแรงมากๆนะครับณตอนนี้นะครับผมเป็นแอปใหม่ที่มาแรงมากที่สุด
Okay.
ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยรีบไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับเล่นก่อนได้ก่อนนะครับสามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมสอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับ สามารถไปดูได้ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมสอนวิธีการสมัครไปแล้วก็ไปดูกันได้นะครับ ผมแนะนำให้เราเลือกสมัครในส่วนของ อีเมลนะครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์บอกนะครับสมัครผ่าน Gmail เนี่ยเราจะได้รับคะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ 130 คะแนนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยสมัครในส่วนของ Facebook เนี่ยผมไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะลองสมัครดูบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะครับในส่วนของการยืนยันเบอร์มือถือนะครับผมบางคนก็ยืนยันได้บางคนก็ยืนยันไม่ได้ผมมีมือถือ2เครื่องเนี่ยผมลองทำดูแล้วทั้ง2เครื่องมันก็ยืนยันเบอร์มือถือไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ายืนยันไม่ได้ก็สามารถถอนเงินได้นะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการทายเลขเหมือนกับการซื้อหวยนะครับแล้วก็มีในส่วนของเกมให้เราเล่นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือการชวนเพื่อนนะครับในส่วนของการชวนเพื่อนเนี่ยเราไม่ต้องชวนก็ได้นะเราจะเล่นเองก็ได้นะครับสามารถถอนเงินได้แบบปกตินะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.02 ดอลลาร์นะครับก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกสกุลเงินของอะไรนะครับในส่วนของการเริ่มต้นนะเขามีสกุลเงินให้เราเลือกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เมื่อเราสมัครครั้งแรกนะครับให้เราเลือกในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เลือกสกุลเงินตรงนี้นะครับผม ก็ ดอลลาร์นะครับผมยูโรนะครับแล้วก็ปอนด์สเตอร์ลิงนะฮะก็เลือกอันไหนก็ได้นะแต่ผมเลือกอันนี้นะครับผมอันล่างนะครับก็เลือกให้เรียบร้อยนะครับผมเรามาดูในส่วนของการซื้อหวยเหมือนการซื้อหวยนะครับแต่เราจะไม่เสียเงินเนี่ยเราจะใช้คะแนนของเราในการทายหรือว่าซื้อนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะคุ้มกันนะครับถ้าเรามีคะแนนเนี่ยมีน้อยเราก็เก็บไว้ดีกว่าเอาคะแนนของเราเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อที่จะถอนเข้า PayPal ดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะทายถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ดวงนะครับเงินรางวัลเนี่ยจะอยู่ที่แถบนี้นะครับผมที่เป็นเงินรางวัลนะ45 ปอนด์นะครับ นี่ฮะวิธีการเล่นก็กดจอยนะฮะแล้วเราก็ต้องการซื้อเท่าไหร่นะครับเราก็ซื้อไปนะครับผมแต่ผมจะไม่เล่นนะครับเดี๋ยวจะเสียเหรียญทองเปล่าๆนะครับ เราเก็บเหรียญทองของเราไว้เป็นแลกเงินดีกว่านะครับผมตัวนี้จะเป็นการทายตัวเลขเนี่ย กดเข้าไปเนี่ยเหมือนเราซื้อหวยนะครับมันจะมีเลขให้เราเลยนะครับถ้าถูกมันก็จะได้นะครับเรามาดูที่เมนูที่2นะครับในส่วนของเมนูที่2ตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับในแต่ละวันนะครับเราก็เข้ามากดเช็คอินได้นะครับ นี่ผมได้รับคะแนนมาแล้วนะครับผม เมื่อเราเล่นแอปนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้รับคะแนนโดยอัตโนมัตินะครับทางแอปเนี่ยเขากำหนดไว้นะครับเล่นครบ3นาที5นาที15นาทีก็จะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดไว้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับนี่เป็นเกมนะครับให้เราเข้าไปเล่น เกมเนี้ยเล่นได้10ครั้งนะครับผมดูที่หัวใจนะครับ1ครั้งนะครับถ้าเราเล่นชนะหรือว่าเราเล่นได้เนี่ยเราก็จะได้รับคะแนน3คะแนนนะครับ สำหรับเกมนะครับผมถ้าเราเล่นครบทั้ง10ครั้งแล้วเราได้3คะแนนทุกครั้งเนี่ย อันเนี้ยเราจะได้รับคะแนนทั้งหมด30คะแนนหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าถึง30หรือเปล่านะครับเอา3คูณ10ไปนะครับผมก็น่าจะได้3โอเคนะครับก็ลองเล่นดูนะครับถ้าเราเล่นได้ ทุกครั้งเนี่ยครั้งละ3คะแนนก็30เกมนี้นะครับผม 1-4 คะแนนนะครับ15ครั้งนะครับถ้าเราเล่นได้4คะแนนนะครับใน1ครั้งนะครับถ้าสมมตินะครบ15ครั้งเราก็จะได้60คะแนนเลยนะครับมาดูเกมสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นเกมที่3นะครับเกมนี้ครับ4คะแนนนะครับถ้าเราเล่นชนะ1ครั้งเราจะได้4คะแนนนะครับก็เป็น40คะแนนรวมทั้ง3เกมเนี่ยก็คือ130คะแนนนะครับผม130คะแนนเลยในแต่ละวัน นะครับถ้าเราเล่นผ่านด่านหรือว่าเล่นผ่านเลเวลของมันนะครับตรงนี้นะครับผม130ถึง100ถึง500คะแนนเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการชวนเพื่อนนะครับผมการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับก็ กด Copy ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดหรือว่ากดแชร์ก็ได้นะครับผม ลองมาทำดูได้นะในส่วนของการชวนเพื่อนนะครับต่อไปนะครับเรามาดูที่กล่องด้านล่างนะครับผมจะเป็นกล่องสมบัตินะครับให้เราเปิดนะ โอเคผมได้รับคะแนนมานะครับ ให้เราเลือกกล่องนะครับว่าอีกกี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะสามารถกดรับคะแนนได้ นะครับผมอีก4ชั่วโมงนะครับอันนี้2ชั่วโมงได้รับ2 ถึง 6คะแนนนะครับอันนี้ก็3ถึง 9คะแนนนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการแลกเปลี่ยนเหรียญทองในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับเราจะต้องมาแลกเปลี่ยนเหรียญทองก่อนนะครับว่า ต้องใช้กี่เหรียญทองในการแลกขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ 0.02 ดอลลาร์นะครับตอนนี้เนี่ยใช้เหรียญทองอยู่ที่145แลกได้ 0.01 นะครับเราก็บวกขึ้นไปอีกนะครับ290 เหรียญทองนะครับผมจะแลกได้อยู่ที่ 0.02 นะครับก็ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับ หรือว่ากดตรงนี้นะ โอเค กดไปแล้วนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม ยอดเงินของเราก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม 0.02 นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่า withdraw ตรงนี้ เพื่อที่จะทำการถอนนะครับ นี่เลย ถอนผ่าน PayPal นะครับ ไม่สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ ผมจะทำการถอนดูนะครับว่าเงินเนี่ยจะเข้าเร็วหรือเปล่าในส่วนของขั้นต่ำนะครับ ก็กรอกอีเมล PayPal ลงไปเลยนะครับ ในช่องนี้ นะครับ ผมก็จะถอนตามจำนวนที่ผมมีอยู่นะครับ โอเค ก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากด withdraw ด้านล่างนะครับ แล้วก็กด yes นะครับผม กดตรงนี้ต่อนะครับ โอเค มันแจ้งเตือนไปแล้วนะครับผม ก็รอนะครับ รอเงินเข้านะ นี่ย้อนกลับมาดูที่รูปกระดิ่งได้นะครับ โอเคนะครับ มันเปิดไม่ได้นะ มันช้ามากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ก็ถอนออกไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหากว่าเงินเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผม เมื่อกี้เนี่ย ผมได้มาเปิดดูในส่วนของ Gmail นี่ครับ ซึ่งถอนปุ๊บเนี่ยเข้าเลยนะครับ เข้าเลยนะ นี่นะครับผม นี่ครับ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ในส่วนของแอปนี้ ไวมากนะครับ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะฮะ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับผม ในส่วนของ สกุลเงินของต่างประเทศนะครับ ที่เราไม่เคยรับในส่วนของ PayPal เนี่ย เราจะต้องไปกดยอมรับก่อนนะครับ นี่ให้เรากดตรงนี้นะครับ คลิกที่นี่ นะครับผมกดเข้าไป แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ มันจะให้เราทำการเข้าสู่ระบบในส่วนของ PayPal นะครับผม โอเคนะครับผมแนะนำให้เราเข้าใช้งานบนเว็บไซต์นะครับ อย่าเข้าไปที่แอปนะ ถ้าเราเข้าไปที่แอป PayPal เนี่ย เราจะไม่สามารถรับเงินได้ นะครับ ยอดเงินที่เข้ามาก็คือยอดนี้นะครับผม 25 มิถุนายนนะครับ รอดำเนินการนะครับผม ถ้าขึ้นรอดำเนินการแบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ยอดเงินของเรานะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับผม เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผม มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดยอมรับนะครับผม น่าจะเป็นตรงนี้นะ ยอมรับนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปฏิเสธ นะครับผม โอเคนะครับ ก็ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับผม ถ้าใครขึ้นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรากดอันแรกนะ ถ้าใครขึ้นภาษาไทยเนี่ย มันจะเขียนว่ายอมรับนะครับผม โอเคนะครับผม เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ เขาก็จะถามเรานะครับว่า ยอมรับหรือว่าปฏิเสธการชำระเงินนะครับ ของ แอปนี้ที่เขาจ่ายเงินมาให้นะครับ เขาก็จะแปลงเป็นค่าเงินบาทไทยให้เราทันทีนะครับ ผมถอนมาอยู่ที่ 0.02 ปอนด์นะครับ ก็ มันจะติ๊กถูกในช่องนี้ให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเงินบาทไทยนะครับ ยอมรับการชำระเงินนี้และแปลงสกุลนี้เป็น 0.74 สตางค์นะครับ ก็แปลงเป็นค่าเงินบาทเหมือนเดิมนะครับ หรือยอมรับการชำระเงินในสกุลเงินปอนด์อังกฤษ และสร้างยอดเงินคงเหลือสกุลนี้นะครับ หรือจะติ๊กตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่แปลงเป็นค่าเงินบาทไทยให้เรา มันก็จะเป็นในส่วนของค่าเงินปอนด์เหมือนเดิมนะครับ หรือเราจะแปลงค่าเงินเลยก็ได้นะครับผม แล้วแต่เรานะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับผมยังไม่แปลงดีกว่านะครับกดส่งไปนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ รอค่าเงินขึ้นนะครับผม การชำระเงินได้ยอมรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกดย้อนกลับไปที่หน้าแรกของเราได้นะครับ โอเคนะครับ ย้อนกลับมานะครับ ในส่วนของหน้าหลักของ PayPal นะครับ นี่ยอดเงินที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ สถานะก็ขึ้นว่าได้รับเงินแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จ่ายเงินไวมากนะครับ นี่เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ดีแล้วก็มาแรงมากนะตอนนี้นะครับ จ่ายเงินไวมากนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นเนี่ยก็รีบไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับ ก่อนที่คุณจะพลาดในส่วนของแอปดีๆแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ